สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็เป็นช่วงปลายเดือน กุมภาพันธ์ 2566 แล้วนะครับ ในส่วนของ พี่น้อง FC หลายๆท่านก็ ขุดมันไปเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็กำลังบำรุงดูแลในส่วนของมันที่กำลัง เจริญเติบโตและหลายๆท่านก็เพิ่งขายไปนะครับในขณะเดียวกันก็มีบางท่านนะครับที่ยังมีมันเหลืออยู่บ้างนะครับตอนนี้ใครที่มีมันเหลือนี่ ถือว่าโชคดีนะครับเนื่องจากว่าราคามัน ยัง ไม่เห็นว่าจะมีท่าทีว่าจะลงนะครับซึ่งบางช่วงก็จะมีขึ้นลงบ้างตามรอบของมันออกเยอะแต่ภาพรวมหลักๆนะครับ โดยเฉพาะปลายทางก็คือในส่วนของแป้งมันแล้วก็ในส่วนของการส่งออกมันเส้นก็ยังราคายังไปต่อนะครับ ก็ราคาส่งออกตอนนี้9บาทกว่าแล้วในส่วนของมันเส้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของแป้งมันก็16บาทกว่านะครับในส่วนของ การส่งออกเพราะฉะนั้นก็ยังราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ทีนี้วันนี้มาอัปเดตในส่วนของราคามันที่พี่น้องเกษตรกร ทั่วประเทศนะครับขายได้หน้าลานนะครับ ย้ำว่าเป็นราคาที่ขายได้หน้าลานนะเพราะฉะนั้นราคาของโรงแป้งเนี่ย ก็จะสูงกว่านี้อยู่แล้ว ในส่วนของราคาที่ผมมาอัปเดตแล้วก็นำเสนอนี่ก็เป็นข้อมูลที่ได้จาก FC ทุกท่านนะครับที่ กรุณาคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเนี่ยว่าแต่ละพื้นที่ราคาเท่าไหร่นะครับ บางพื้นที่ก็ต่ำกว่า3บาทก็ถือว่ายังต่ำนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็3บาท20 3บาท30ถึง3บาท40ก็มีในส่วนของมันรวมนะครับ แล้วก็มีพี่น้อง FC ที่เกษตรกรที่ชัยภูมิท่านหนึ่งแจ้งมาว่า ราคาที่โรงแป้งบางโรงรับซื้อตอนนี้มัน 30% ซื้ออยู่ที่3บาท90แล้วนะครับ ก็ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับในส่วนของราคา4บาทที่เราไม่เคยเจอแล้วก็น่าจะบันทึกไว้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของราคามันสำปะหลังในประเทศไทยนะครับที่แต่ก่อนเคยขายได้แค่บาท50บาท60บาท80นะครับตอนนี้ซัดไป4บาทนะครับ ทีนี้มาอัปเดตนิดนึงนะครับว่าแต่ละจังหวัดขายได้เท่าไหร่ย้ำว่าเป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกร FC ทุกท่านนะครับแจ้งมานะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดไหนยังไม่มีช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับทางเราจะได้นำมาลงคลิปแล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องในจังหวัดอื่นๆนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็คงสงสัยว่าปีหน้าราคามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งก็สามารถที่จะดูคลิป ในช่องส.เกษตรวันหยุดได้นะครับก็จะมีการวิเคราะห์ก็อยู่บนพื้นฐานของ แนวโน้มการส่งออกนะว่าเป็นยังไงนะครับรวมทั้งในส่วนของการ ที่ผลผลิตของมันจะออกมากช่วงไหนนะครับทีนี้ไปไล่ดูนะครับแต่ละจังหวัดนะครับ เป็นราคามันรวมนะครับย้ำว่าเป็นราคามันรวมนะเพราะฉะนั้นราคามัน 30% สูงกว่านี้อยู่แล้วนะครับไปดูนะครับเป็นราคาจริงที่เกษตรกรขายได้หน้าลานนะครับ ไปดูกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มจังหวัดแถวโซนภาคอีสานตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่หลายๆท่านแจ้งมารวมทั้งผมก็หาข้อมูลมาจากลานเครือข่ายนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ จังหวัดแรกเป็นจังหวัดที่ทางผู้สนับสนุนหลักของส.เกษตรวันหยุดก็คือส.ลานมันตั้งอยู่ก็คือจังหวัดอุดรธานีนะครับ รับซื้อมันรวมอยู่ที่3.20 บาทถึง3.30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ย้ำว่าเป็นราคามันรวมนะครับถ้าเป็นราคามัน 30% ก็ตอนนี้ก็3.60 บาทถึง3.70 บาทก็มีนะครับ นี่คือในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานีนี้ก็คือเรามีผู้สนับสนุนหลักอยู่ก็คือส.ลานมันนะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกร FC ท่านไหนนะมาขาย สินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นหัวมันสด ปาล์มหรือว่าแม้กระทั่งมันแห้งหรือมันเส้นเนี่ยเราแจ้งว่ารับชมช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดมาก็จะมีของที่ระลึกให้นะครับ ก็จะมีทุกท่านก็จะได้รับนะครับถ้าเจอแล้วก็แจ้งว่ารับชมในส่วนของช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็เป็น ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับราคาอยู่ที่3.20 บาทถึง3.30 บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับ ชัยภูมินะครับชัยภูมิราคามันรวมนะครับตรงนี้เป็นราคามันรวมที่จังหวัดชัยภูมิขายได้ซึ่งแน่นอนนะครับราคาโรงแป้งนี่สูงกว่าเพื่อนอยู่แล้วชัยภูมิเพราะฉะนั้น มันรวมก็จะสูงกว่าเพื่อนนะครับราคาซื้ออยู่ที่3.40 บาทถึง3.60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของราคามันรวมนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ราคาสูงที่สุดนะครับ จังหวัดต่อมานะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ราคารับซื้อ ในส่วนของหัวมันสดมันรวมอยู่ที่3.10 บาทถึง3.15 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดต่อไปนะครับก็จังหวัดสกลนครนะครับ3.10 บาท ถึง3.35 บาทนะครับตรงนี้ตัวเลขผิดนะไม่ใช่3.5 บาท 3.10 บาทถึง3.55 บาท 3.35 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็เป็นตัวเลขผิดนะครับเป็น3.10 บาทถึง3.35 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่คือกลุ่มแรกนะครับไปดูกลุ่มจังหวัดต่อไปนะครับ จังหวัด สระแก้วนะครับสระแก้วก็อยู่แถวภาคตะวันออกนะครับก็ ราคามันรวมที่พี่น้อง FC แจ้งมาอยู่ที่3บาทถึง3บาท10สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่พี่น้อง FC ให้ความกรุณาแจ้งข้อมูลมาอยู่เรื่อยๆนะครับเกือบทุกคลิปนะว่าต้องขอขอบคุณนะครับราคารับซื้อมันรวมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉลี่ยอยู่ที่3.20 บาทถึง3.25 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ราคารับซื้อมันรวมนะครับ อยู่ที่3.20 บาทถึง3.30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่3บาทถ้วนถึง3บาท20 สตางค์นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอนะครับก็เป็นราคาที่พี่น้อง FC แจ้งมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของ4จังหวัดนี้ก็จะมี FC ที่คอยติดตามแล้วก็คอยแจ้งข่าวมาอยู่เรื่อยนะครับภาพรวมก็ยังถือว่าราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ไปดูจังหวัดต่อไปนะครับ จังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดพิษณุโลกนะครับพิษณุโลก3บาทถึง3บาท5สตางค์นะครับก็ยังราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นนะครับ จังหวัดชัยภูมิอันนี้ซ้ำมาแล้วนะครับก็คือจังหวัดชัยภูมิแจ้งไปแล้วนะครับ3บาท40ถึง3บาท60สตางค์นะครับเป็นราคามันรวม อีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ FC แจ้งมาก็คือจังหวัดอุทัยธานีนะครับจังหวัดอุทัยธานี แถวห้วยขาแข้งนะครับราคามันรวมรับซื้ออยู่ที่3บาท20ถึง3บาท30สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดต่อไปนะครับก็จังหวัดใหญ่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจังหวัดอุบลเนี่ยเท่าที่ FC แจ้งมาราคามันเริ่มถอยลงนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับทั้งที่ก็จะมีโรงแป้งรายใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับซึ่งจังหวัดอุบลเนี่ยราคาเคยสูงนะครับ เคยสูงขึ้นไปเกือบ4บาทนะครับ แต่ช่วงนี้เห็นพี่น้อง FC มาบอกว่าแจ้งมาว่าราคาเริ่มถอยลงมานะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ อาจจะมีมันทางพี่น้อง เพื่อนบ้านของเราเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับราคารับซื้ออุบลราชธานีอยู่ที่2บาท90ถึง3บาท5สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับจังหวัดลำปางนะครับภาคเหนือก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่แจ้งเข้ามานะก็ต้องขอขอบคุณนะครับลำปางราคารับซื้ออยู่ที่3บาทถึง3บาท5สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดต่อไปจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นราคารับซื้ออยู่ที่3บาท10ถึง3บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเป็นราคามันรวม แล้วก็จังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดนครราชสีมานครราชสีมาปีนี้เป็น ปีที่ราคามันเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นเนี่ยไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่นะก็คือราคาต่ำกว่าจังหวัดอื่น ราคารับซื้อมันรวมโดยเฉลี่ยอยู่ที่2บาท90ถึง3บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ก็เป็นภาพรวมของราคามันข้อมูลตรงนี้ได้มาจากที่ FC ทุกท่านแจ้งมานะครับแล้วก็ผมก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่แจ้งข้อมูลเข้ามานะครับแล้วก็ ถ้าท่านอื่นรับฟังรับชมอยู่ก็ช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับว่าจังหวัดของท่านราคาเท่าไหร่นะครับแจ้งมาข้างล่างนี้นะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้มาอัปเดตข้อมูลในส่วนของราคามันสำปะหลังให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็น part หนึ่งที่หลายๆท่านให้ความสนใจนะครับ ซึ่งในส่วนของแนวโน้มจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิป เรื่อยๆคลิปก่อนหน้านี้นะผมก็มีการลงไปแล้วว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงก็มีการคาดการณ์ให้ฟังอยู่เรื่อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะหมดมันแล้วก็คือเป็นช่วงที่ใกล้จะหมดในช่วงของ High Season มันสำปะหลังแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หลายๆท่านเริ่มปลูกมันแล้วก็ รอฟ้ารอฝนเข้ามาเพื่อที่จะเติม ในส่วนของ มันสำปะหลังให้มีความเจริญเติบโตนะครับ ก็ดูแลบำรุงรักษาดีๆนะเพราะว่าราคาก็ยังมีทิศทาง ยังไม่เห็นว่าจะมีทิศทางลงนะครับ ก็เป็น ข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของ FC ทุกท่านที่แจ้งราคาเข้ามา แล้วก็ FC ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณในส่วนของ สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็รวมทั้งสอลานมันนะครับ ซึ่งเป็นฐานในการถ่ายทำคลิป ของส.เกษตรวันหยุดนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ช่องทางหลักก็คือ YouTube นะครับ แล้วก็มีช่องทาง ต่อไปก็คือในส่วนของแฟนเพจส.จุดเกษตรวันหยุด แล้วก็ในส่วนของ TikTok นะครับ S จุดเกษตรวันหยุดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ